สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเช่นเดิมครับ วันนี้เนี่ยมาทำคลิปรวมรถ HONDA ให้ดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางร้านนะครับมีรถ HONDA นะครับประเภทอะไรบ้าง ได้ตัวท็อปไหมนะครับ วันนี้ก็ยกตัวท็อปสีขาวล้วนๆมาให้ดูเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับคลิปนี้บอกเลยว่ามีเกือบทุกรุ่นนะมีเกือบทุกรุ่นนะครับผมนี่อย่างคันนี้เนี่ยขยับขยับอยู่นะน้องก็กำลังจะตั้งรถจอดทำคลิปนะครับ เป็น HONDA CRV 2.4 ตัว EL ครับ ปี 2019.20 คันนี้ไมล์70,000 โลนะครับ ขายอยู่ 859,000 บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000นะ ด้านนอกก็สีขาวมุกตัวท็อปเป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ ล้อแม็กปัดเงา two-tone นะด้านในก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าตกแต่งลายไม้แอร์แบ็ก7ใบรอบตัวรถครับ ออปชั่นครบจัดเต็มทุกคันนะครับ คันนี้เป็น 7 ที่นั่งนะครับส่วนคันถัดมานะครับ คันนี้เนี่ยเป็น HONDA HRV 1.8 RS นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะรุ่นนี้มีหลังคาซันรูฟด้วยนะครับ สีขาวมุกไฟหน้า Full LED นะฮะ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์คู่หน้ามีให้ครับ กระจกมองข้างได้เป็นสีดำมือเปิดโครเมียมนะฮะไฟท้าย LED ครับนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก 2 จุดกล้องถอยหลังติดตัวรถมีให้ครับนะภายในจะเป็นเบาะหนัง 5 ที่นั่งนะครับ สีแดงนะเป็นสีแดงเขาเรียกว่าสีแดงไวน์ไหมนะครับ แล้วก็เบาะพับได้ด้วยนะครับไมล์คันนี้อยู่ที่ 110,000 โลนะครับ 110,000 โล ขายอยู่ 699,000 นะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control มี paddle shift ครับ หน้าจอเดิมโรงงานภายใน two-tone นะครับแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าครับ เบาะหนังสภาพสวยเนียนกริบเลยนะทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ ใครหาอยู่หรือว่าสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม ทักกันเข้ามาได้นะครับ คันถัดมาครับเป็น Honda Civic FC 1.5 RS Turbo ตัวท็อปอีกแล้วครับผม สีขาวมุกรถมือเดียวป้ายแดงรถบ้านนะครับ คันนี้ขายอยู่ 729,000 บาทครับ เลขไมล์170,000 โลนะครับไมล์อาจจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่ารถสวยแน่นอนและที่สำคัญได้ราคาถูกนะครับ ภายในเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับ สีดำเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงเบาะเดิมโรงงาน พวงมาลัยหนัง multifunction มี cruise control มี paddle shift มีล็อกเลน มีระบบช่วยเบรกเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ หน้าจอเครื่องเล่นเดิมโรงงาน touch screen แอร์ออโต้ dual zone ครับ กุญแจรีโมท smart keyless เกียร์ออโต้นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับ ด้านหน้าด้านหลังสวยๆเลยนะตัว RS เนี่ยต้องบอกว่าได้ชุดแต่งเยอะนะครับ สเกิร์ตสปอยเลอร์ท่อคู่นะครับผมไฟท้าย LED กล้องถอยหลังนะครับ มีให้ครบถ้วนเลยนะครับคันถัดมานะครับเป็นรถไซส์เล็กลงแล้วนะครับ เป็น Honda City นะครับตัวท็อปเหมือนกันนะครับ 1.0 RS Turbo นะครับโฉมใหม่ปี 2020 ไมล์70,000 โลนะครับ คันนี้ขายอยู่ 479,000 บาทนะครับ 479,000 บาท ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 9,000 นะภายในโทนสีดำครับ เบาะหนังด้านข้างนะต้องบอกอย่างนี้นะ แล้วก็ตรงกลางตรงที่นั่งเนี่ยจะเป็นผ้านะครับเป็นผ้าแบบ Alcantara นะ เป็นแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับพวงมาลัยหนังตูดตัด multifunction เย็บด้วยด้ายตะเข็บสีแดง มี cruise control มี paddle shift นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้จอ touch screen ขนาดใหญ่เลยนะครับนะแล้วก็แอร์เป็นออโต้นะ เกียร์ออโต้นะครับ มี eco mode ให้นะครับ รถสภาพสวยเหมือนกันนะครับ ชุดแต่งล้อมงล้อแม็กสกงสเกิร์ต นะฮะมีให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งเนื้อเดียวกับตัวรถนะ ไฟท้ายเป็น LED นี่โลโก้ RS กล้องถอยหลังติดตัวรถมีให้ สปอยเลอร์ด้านบนจะเป็นสีดำเงานะ เป็นเครื่อง VTEC Turbo นะครับผมนะ คันถัดมาครับยังอยู่ใน Honda City อยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นโฉมก่อนโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ 1.5 ตัว SV เป็นตัวท็อปนะครับ สีขาวมุกรถมือเดียวไมล์80,000 โลนะสำหรับคันนี้ ไฟหน้าเป็น Full LED นะครับ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ครบนะครับกระจังหน้าโครเมียม ล้อแม็กปัดเงา two-tone ของเดิมโรงงานติดมากับตัวรถนะครับ ไมล์80,000 ขายอยู่ 429,000 บาทนะคันนี้เนี่ยจะตกผ่อนงวดละประมาณ 7-8,000 บาทครับ ภายในโทนสีดำล้วนพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับ มี cruise control มี paddle shift ให้ เลขไมล์80,000 หน้าจอเดิมโรงงาน touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับ เบาะผ้า นะครับ standard โรงงานเลยเพจเดิมน็อตเดิมนะครับ ไม่มีถอดกระจกตาปั๊ม HONDA ทุกบาน หลังคาเดิมฝ้าเดิมสภาพสวยชุดแต่งครบ สเกิร์ตด้านหลังสปอยเลอร์มีให้ กล้องถอยหลังมีให้นะครับผมนะ ส่วนคันสุดท้ายนะครับเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ รถขวัญใจวัยรุ่นนะสำหรับ Honda Jazz GK 1.5 ตัว SV ปี 2016.17 คันนี้นะป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับ คันนี้ขายอยู่ 389,000นะ389,000 เลขไมล์แสนเดียวผ่อนประมาณ6ถึง76,000ถึง7,000 บาท ภายในสีดำล้วนเบาะหนังสีดำนะครับ สภาพสวย มีพรมมีไฟส่องเท้าให้นะครับ เบาะหน้าเบาะหลังกว้างๆ ไฟท้าย LED เซ็นเซอร์ถอยมีให้นะครับ 1.5 ตัว SV นะครับ เป็นตัวท็อปปี 2016.17 389,000 ผ่อนสบายๆครับ 6,000 บาท 7,000 บาทนะ ต่องวดฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผมนะ สนใจคันไหนนะครับ สามารถติดต่อและก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ บอกเลยว่ารถสวยทุกคันนะครับ คัดมาให้สวยๆทุกคันเลยนะ ใครที่สนใจนะครับ 0894807362 ครับ เบอร์ส่วนตัวผมเลยนะครับ อยากมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้ที่บริษัททออโต้ติดถนนใหญ่ สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ